เดี๋ยวจะเที่ยงแล้ววันนี้กินอะไรกันดีอะ
นั่นสิ เบื่อร้านป้าข้างออฟฟิศแล้วด้วยอะ
อยากกินอะไรหรูๆแพงๆบ้างอะ แกมีร้านแนะนำไหม
ร้านหรูๆเหรอ อ๋อ ฉันมีอยู่ร้านหนึ่ง นี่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 
หูยอาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอะ
แถมอยู่ใกล้แค่นี้เองด้วยนะ
งั้นดีเลยเรารีบไปกันเลยดีกว่าฉันหิวแล้ว
ไป
โห อย่างหรูอะ ถ้ารู้จักร้านหรูขนาดนี้ทำไมไม่รีบบอกกันล่ะฉันจะได้มาบ่อยๆ
เหรอ มาบ่อยนี่มากินหรือมาถ่ายรูปกันแน่
แหม ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละมากินของแพงๆทั้งทีขออวดให้โลกรู้หน่อยเถอะ
พอได้แล้วพอได้แล้ว ไปนั่งได้แล้วไป จะได้สั่งอาหารสักที
อืม
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ร้านนี้ไม่ใช่แค่หรู แต่อาหารอร่อยด้วย
แกเคยมาแล้วเหรอ
ไม่เคย
เอ้า
ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ อ้าว พี่เดียว
เฮ้ย บีม มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
คือ
เออโยก นี่บีม แฟนฉัน ส่วนนี่โยกเพื่อนพี่เอง
สวัสดีค่ะพี่โยก
หวัดดี นี่เดี๋ยวแฟนนายเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่เหรอ
เฮ้ย ทำไมแกถามแบบนี้ล่ะ แฟนฉันจบปริญญาตรีเลยนะ จะมาเป็นเด็กเสิร์ฟได้ยังไง
ก็ดูชุดที่แฟนแกใส่ดิเป็นชุดเด็กเสิร์ฟชัดๆ
นี่แกหยุดพูดจามั่วๆแบบนี้ได้แล้วนะ แฟนฉันไม่มาทำงานแบบนี้หรอก จริงไหมบีม
เออ บีมเป็นพนักงานที่นี่ค่ะ
ฮะ ว่าไงนะ
บีมว่าจะบอกพี่เดี่ยวนานแล้ว แต่ว่าช่วงนี้พี่เดี่ยวยุ่งๆ เลยไม่มีโอกาสได้บอกค่ะ
เฮ้ยอะไรกันเดี๋ยวนี่แกมีแฟนเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอเนี่ย
ค่ะ หนูเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่ พี่มีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้า แต่น้องนี่โชคดีเนาะตัวเองเป็นแค่เด็กเสิร์ฟแท้ๆแต่กลับได้แฟนเป็นหนุ่มออฟฟิศแบบเดียวเขาน่ะ
โยก เลิกพูดย้ำเรื่องนี้เหอะ น่าอายจริง เลิกทัน
อุ๊ยแกอายด้วยเหรอ แต่ก็น่าอยู่หรอก เป็นฉันนะ ฉันหนีออกนอกร้านไปแล้ว ไม่น่าเลย การงานก็ดี แต่ทำไมมาคว้าเอาเด็กเสิร์ฟเป็นแฟนก็ไม่รู้
เฮ้ย อย่าเพิ่งพูดแบบนั้นไป การมีแฟนเป็นเด็กเสิร์ฟมันก็ดีอยู่อย่างนะ
ดียังไง
นี่ สรุปพวกพี่จะสั่งอาหารกันไหมคะ
สั่งก็สั่ง นี่ฉันเห็นว่าเธอเป็นแฟนแล้วนะ ไม่งั้นเด็กเสิร์ฟที่เร่งลูกค้าแบบเธอ ถูกฉัน complain ไปแล้ว
นี่ค่ะเมนู
ไม่ต้อง เอาเมนูอะไรก็ได้ที่แพงที่สุดในร้านมาที่หนึ่ง
ฮะ พี่ว่าไงนะ
นี่ เธอก็ไม่ได้หูหนวกไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเขาก็บอกแล้วว่าเอาเมนูที่แพงที่สุดไง เอามาให้ฉันด้วยที่หนึ่ง
เออ
เอาเร็วสิ ฉันหิวแล้ว
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว ฉันกินไม่ไหวแล้วอะแกจะสั่งอะไรมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
เออนะโอกาสที่จะได้กินอาหารแพงๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยซะหน่อย
ฉันรู้แล้ว แต่ฉันยัดไม่ลงแล้วจริงๆนะแก
งั้นเอางี้ ถ้าแกกินที่นี่ไม่ไหว เราสั่งกลับบ้านไหม
อ๋อ ดีดีดี เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟมานี่หน่อย
ค่ะมาแล้วค่ะ
ฉันจะสั่งอาหารกลับบ้าน เอาแบบนี้ชุดหนึ่ง
เออ ค่ะ
ส่วนของพี่ เอามา2ชุดเลย
ได้ค่ะ ทั้งหมด 5,890 บาทค่ะ รบกวนตรวจสอบความถูกต้องของรายการอาหารอีกรอบนะคะ
อืม โอเค รายการอาหารถูกต้อง ยังไงก็ ฝากเธอจัดการด้วยแล้วกันนะบีม ไปหยกเรากลับออฟฟิศกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิพี่เดี่ยว พี่จะไปไหนอ่ะ นี่พี่ยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารเลยนะ
เอ้า ก็บอกว่าให้จัดการให้ด้วย ไม่ได้ยินหรือไง
ได้ไงอะพี่ พวกพี่เป็นคนกินนะ จะให้บีมจ่ายได้ยังไง
นี่บีม พี่เป็นแฟนบีมนะ ไม่ใช่คนอื่นซะหน่อย อย่าทำเรื่องมากเลยปะ
พี่เดี่ยว ราคาขนาดนี้บีมจ่ายให้ไม่ไหวหรอกนะ
นี่ อย่ามาทำให้ฉันขายหน้านะ ไม่งั้นเราเลิกกัน
นี่มันเกินไปนะพี่ ทำไมบีมต้องจ่ายให้ล่ะ อย่าเห็นแก่ตัวแบบนี้สิ
นี่บีมด่าพี่เห็นแก่ตัวเหรอ
มีเรื่องอะไรกันเสียงดังไปถึงข้างในเลย
ก็ยายเด็กเสิร์ฟนี่สิคะ ไม่ยอมจ่ายค่าอาหาร
ฮะ หมายความว่ายังไงฉันไม่เข้าใจ
ก็เด็กเสิร์ฟคนนี้เขาเป็นแฟนผมนะสิครับ และเขาก็จะเลี้ยงข้าวมื้อนี้ผมด้วย ใช่ไหมบีม
เออจริงเหรอบีม หนูจะเลี้ยงข้าวแฟนเหรอ
ไม่ต้องมามองแบบนี้เลย ถ้าไม่จ่าย ฉันเลิกกับเธอแน่ แล้วหลังจากนั้น เราไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีก
แต่บีมไม่มี
เธอมี ฉันรู้ว่าเธอแบ่งเงินเก็บไว้ ก็เอามาจ่ายก่อนสิ
ไม่ได้นะ เงินก้อนนั้นบีมจะเอาไว้เรียนต่อ พี่ก็รู้นี่
เธอจะเรียนไปทำไม ผู้หญิง พอแต่งงานไปก็ต้องมาอยู่ก้นครัว คอยดูแลผู้ชายอย่างฉันนี่ ไม่ต้องมีหรอกการศึกษาน่ะ และอีกอย่าง ผู้หญิงมันก็มีหน้าที่แค่คอยเป็นแม่พันธุ์เท่านั้นแหละ หน้าที่ช้างเท้าหน้าที่ต้องใช้ความรู้ ให้เป็นหน้าที่ผู้ชายอย่างฉันนี่
นี่ พี่คิดแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ แล้วถ้าเธอยังไม่ทำตามที่ฉันบอกก็ เราเลิกกันจริงๆแน่
ได้ งั้นเรา เลิกกัน
เธอว่าไงนะ
พี่ก็ไม่ได้หูหนวกไม่ใช่เหรอ
เธอบ้าหรือเปล่า เลิกกับผู้ชายที่หน้าที่การงานดีแบบเดี่ยวเนี่ยนะ
หน้าที่การงานดี แต่นิสัยแบบนี้ฉันก็ไม่เอาหรอก แล้วที่สำคัญ ฉันจะไม่ยอมให้ผู้ชาย มาเกาะฉันกินเด็ดขาด
เธอกล้าใช้คำว่าเกาะกินเลยเหรอ เด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอกแบบเธอ มีอะไรให้ฉันเกาะกินฮะ ฐานะอย่างเธอ ไม่คู่ควรกับฉันด้วยซ้ำ
พอกันที ฉันทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว
แล้วป้าเป็นใครเนี่ยมายุ่งเรื่องของชาวบ้านทำไม
ฉันว่าคงเป็นพวกแม่ครัวในร้านนี่แหละเดียว ถึงได้ดูเป็นห่วงเป็นใยยายเด็กเสิร์ฟนี่นะ
ใครว่าฉันเป็นแม่ครัว ฉันเป็นเจ้าของร้านนี้ต่างหาก แล้วพวกเธอก็รู้ไว้ด้วยนะ ว่าเด็กเสิร์ฟที่พวกเธอว่ากระจอกคนนี้ เขาคือ ลูกสาวคนเดียวของฉัน
ฮะ ลูกสาว
สวยแล้วเดียว
แล้วทำไมบีไม่เคยบอกพี่ล่ะว่าเป็นลูกเจ้าของร้านอาหารหรูขนาดนี้
ถ้าบีมบอก บีมก็คงไม่เห็นท่าแท้ของพี่หรอกว่าพี่ดูถูกเพศแม่ขนาดไหน พูดมาได้ยังไงว่าผู้หญิงเป็นแค่แม่พันธุ์ไม่ต้องใช้ความรู้ สังคมเขาพัฒนาไปไกลจนทุกเพศเท่าเทียมกันหมดแล้วแต่พี่ยังมีตรรกะห่วยๆแบบนี้อยู่อีก
บีมพี่ขอโทษให้โอกาสพี่อีกครั้งนะ
ไม่ มันหมดไปแล้ว
แล้วก็รีบจ่ายเงินค่าอาหารมาด้วยนะ ถ้าไม่จ่ายก็เตรียมไปนอนในคุกได้เลย
ติดคุก ดูจะอยู่ฟังใจก่อนสิ
โอ๊ยฉันจะทำอะไรแล้วฉันจ่ายค่าบัตรเครดิตไปหมดแล้ว
เราทำยังไงเนี่ย
โอ๊ยฉันไม่อยากติดคุก
แกก็ช่วยฉันคิดสิ ไม่งั้นเราติดคุกทั้งคู่เลยนะเว้ย
นี่โยกเธอรู้ไหมเธอนี่เป็นมือหนึ่งของบริษัทฉันเลยนะ บริษัทฉันก็เป็นแค่บริษัทเล็กๆ ถ้าไม่ได้เธอมา present งาน บริษัทฉันคงไปไม่รอดแน่
ขอบคุณค่ะคุณบีม คุณบีมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หยกจะทำให้สุดความสามารถของหยกเลยค่ะ
ๆ จ้า ฝากด้วยนะโยก ถ้าบริษัทเราได้งานนี้ เราฟันกำไรมหาศาลแน่
เดี๋ยว
เอ้ายกมาทำอะไรที่นี่นี่
ยกมาแลกงานกับลูกค้า
แน่ ลูกค้าแน่เออ
ลูกค้าจริงๆ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง เดี๋ยวนี้ก็
โยก
ค่ะคุณบีม
กลับมานั่งนี่
ค่ะ
นี่แฟนเธอเหรอ
เออ ใช่ค่ะคุณบีม
เธอเป็นถึงพนักงานออฟฟิศฉัน เงินเดือนก็เป็นหมื่น ทำไมเธอถึงได้ไฟต่ำไปคว้าคนส่งอาหารมาเป็นแฟนได้ ฮะ
เออคือ
ทำไม เป็นคนส่งอาหารแล้วมันยังไง ยก นี่ใคร
เดี๋ยวอยู่เฉยๆนะคุณบีมเขาเป็นเจ้านายก ขอโทษแทนแฟนหยกด้วยนะคะคุณบีม เราสองคนคบกันก่อนที่จะมาอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เดี๋ยวเขาเป็นคนนิสัยดี ขยันทำมาหากิน เราฝันว่าจะสร้างครอบครัวสร้างอนาคตด้วยกันค่ะ
ฝัน ก็คงได้แค่ฝันนั่นแหละ เธอไม่มีวันสร้างอนาคตกับผู้ชายกระจอกกระจอกแบบนี้ได้หรอก
คุณบีม แต่เดี๋ยวเขาเป็นคนดีนะคะ งานที่เขาทำก็เป็นอาชีพสุจริต แล้วงานที่หยกทำก็เป็นอาชีพสุจริต ไม่เห็นจะต่างกันตรงไหนเลยค่ะ
ต่างสิ ทำไมจะไม่ต่าง พนักงานออฟฟิศแต่งตัวหรูอยู่ห้องแอร์อย่างพวกเรา อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับคนที่ทำงานตากแดดตากลมอย่างแฟนเลยนะ ดูสิ เราจะคุยงานยังต้องมาคุยที่ร้านอาหารหรู แล้วดูมัน หน้าที่การงานอยู่บนถนน แล้วอย่างนี้เหรอ จะเรียกว่าไม่ต่าง
ยก บริษัทดีๆมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องมาโยกกับคนที่จิตใจสกปรกพันนี้ มันจะทำให้ยกตกต่ำ และจิตใจสกปรกตามไปด้วยนะยก
ไอ้คนส่งอาหารแกกล้าดียังไงมาว่าฉันเสียหายหายอย่างเงี้ย ฉันจะแจ้งรายงานแก เอาให้แกตกงานเลยคอยดู
คุณบีมคะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะหยกขอร้อง อย่ารายงานแฟนหยกเลยนะคะ
ได้ งั้นฉันจะยื่นคำขาดให้เธอ เลิกกับมันซะ ถ้าเธอไม่เลิกกับมัน ฉันจะไล่เธอออก เพราะถือว่าเธอใฝ่ต่ำทำให้บริษัทฉันเสื่อมเสีย เลือกมา
โถ่เว้ย ยก
นี่รายละเอียดงานทั้งหมดของเราค่ะคุณจุ๋ม
ขอบใจจ้ะ
ถ้าสงสัยตรงไหนก็ถามได้เลยนะคะ
อืมใช้ได้เลยนะเนี่ยหนูหยกนี่ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังจริง
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะคุณจุ๋ม
ยก
เดี๋ยว คุณบีมคะ หนูขอตัวไปคุยกับเดี่ยวแป๊บนึงนะคะ ขอโทษนะคะคุณจุ๋ม หนูขอตัวสักครู่นะคะ
ตัดสินใจให้เด็ดขาดละเลือกเอาระหว่างอนาคตการงานที่สดใส กับผู้ชายที่ตากแดดตากลมอยู่บนถนน
เดี๋ยว
ยก เราเลิกกันตา
ใส่อะเดี๋ยว
เรามันคนขับรถส่งอาหาร ตากแดดตากลม อนาคตมันอาจจะไม่มีเมื่อที่เขาหวาก็ได้ โอ๊ย
เดี๋ยว เราต้องลำบากกันมาขนาดไหน กว่าจะมาถึงจุดนี้ กะอีแค่ลมปากของคน มันจะมาตัดสินอนาคตของเราสองคนได้ฮะเดี๋ยว
ยก เราขอโทษ
เดี๋ยว อย่าพูดแบบนี้กับยกอีกนะ
เข้าใจแล้วยก
ดูแล้วโปรเจกต์นี้ฉันคงให้บริษัทเธอทำนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะคุณจุ๋มบีมจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
จ้า ฉันเชื่อใจ
นี่มันอะไรอะหยกทำไมถึงยังเอามันเข้ามาอีก ฉันบอกให้เธอไม่เลิกกับมันไง
ไม่ค่ะ หยกไม่เลิกค่ะ หยกเลิกแฟนและขอลาออกจากบริษัทค่ะ คุณบีม
ดี ฉันก็ไม่อยากได้พนักงานที่ไม่มองอนาคตเหมือนกัน
ก็เพราะว่าหยกมองอนาคตนี่แหละค่ะ ถึงตัดสินใจลาออก คุณบีมรู้ไหมคะ ว่าคนส่งอาหารวันหนึ่งได้เงินเท่าไหร่
ก็อีกแค่คนส่งอาหาร มันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว
นี่อย่าไปดูถูกเขานะ หลานฉันวิ่งวันหนึ่งได้ตั้งหลายพัน ตกเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่นะ
ฮะ จริงเหรอคะคุณจุ๋ม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหยกลาออกไปก็คงไปขายข้าวแกง หรือขายอะไรก็ได้ค่ะ เพราะอาชีพพนักงานออฟฟิศมันมีเกียรติ แต่มันไม่ค่อยมีกิน คุณบีมก็ภูมิใจของคุณบีมไปเถอะค่ะ หยกจะไปใช้ชีวิตกับคนที่หยกรัก
ขอให้โชคดีนะครับ คุณบีม
ไปเกลียดไปไหนก็ไปเลย ฉันไม่สนใจหรอก
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ งั้นโปรเจกต์นี้หนูหยกก็ไม่ได้ดูแลแล้วนะสิ
ใช่ค่ะ แต่คุณจุ๋มไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวบีมจะหาคนใหม่มาทำแทนให้ค่ะ
ไม่ ถ้าไม่ใช่หนูหยก ฉันก็ไม่เชื่อใจบริษัทคุณหรอก
คือ
งั้นฉันไม่ร่วมงานกับคุณดีกว่า
คุณจุ๋มคุณจุ๋มคะ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณจุ๋มคุณจุ๋ม หยก อย่าเพิ่งลาออกนะ ช่วยทำโปรเจกต์นี้ให้ฉันก่อนนายกนะ ฉันขอร้องล่ะ ไม่งั้นบริษัทฉันแย่แน่ๆ
ไปกันเลยยก
ไปเดี๋ยว
หยกหยกเดี๋ยวก่อนหยก หยก โอ๊ย ทำไงเนี่ยฉันทำไม่ได้งานนี้ บริษัทฉันก็เจ๊งนะสิ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง